แม้จะเสี่ยงต่อการเป็นโรคบาดทะยักก็ตาม จริงๆแล้วหลายคนถามว่าคอนเสิร์ตนี้จะมีแต่ความสนุกความฮาหรือเปล่า ผมบอกเลยว่าผมไม่ใช่ตลกนะครับ ผมคือพระเอก โอ้โหแล้วไม่บอกแล้ว ขอบคุณครับ ครับผมอ๋อน่ารักมากทีหลังถ้าเป็นเงินมาเนี่ยรีบกระโดดสูงๆเลย นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับเดี๋ยวพี่ฝากดอกไม้ไปก่อนนะ ขา น้ำมาแล้วครับผม ในที่นี้มีใครมีใครชอบบนบานศาลกล่าวไหมครับผม เรื่องบนเรื่องอะไรพวกนี้ ผมคุณแม่ผมชอบบนมาก คุณแม่ผมเนี่ยบนตั้งแต่เรื่องสากกะเบือยันเรือรบอะครับ เรื่องเล็กๆกับเรื่องใหญ่ๆบนหมดทุกเรื่องนะครับผม เอ่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วสอบสอบกลางภาคแม่ถามว่าสอบกี่โมงเอาละมาละ ครับผมท่าที่ผมนึกคือก่อนผมสอบห้านาทีผมบอกสอบเที่ยงสิบเอ่อสิบเอ็ดโมงห้าเอ่อสิบเอ็ดโมงห้าสิบห้าเนี่ยคุณแม่ต้องไปนั่งแล้ว แล้วหลังจากนั้นประมาณประมาณหนึ่งเดือนครับก็จะมีการตามด้วยอาหารการกินเยอะแยะมากมาย จากของแก้บนของแม่ นะครับผมซึ่งเอ่อเป็นสิ่งที่ผมก็ผูกพันมากับสิ่งสิ่งนี้นะครับผมแล้วก็พูดเรื่องคาถาต่างๆที่ผมได้ได้ อะไร ที่ผมจะบอกว่ามันก็เป็นสิ่งที่แล้วแต่คนจะเชื่อ แต่ผมเป็นคนหนึ่งที่ ที่ไม่ลบหลู่อะไรแล้วก็แล้วก็ก็เชื่อเหมือนกันว่าเป็นสิ่งที่เอ่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีการที่เรามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเป็นสิ่งที่ดีนะครับผมแล้วก็ทุกครั้งที่จะทำการแสดงหรือว่าจะทำการอะไรเนี่ยก็ต้องทำการไหว้ครูตลอด หลายคนถามว่าที่ผมมีคนรักมากขนาดนี้เพราะอะไร หลายคนถามว่า หลายคนไม่หลายคนถามว่าทำไมตัวเองถึงได้รักผู้ชายคนนี้มากขนาดนี้ครับ ผมมีมนต์ครับ มนต์นี้เรียกว่ามนต์ดำ มนต์นี้ มีคาถา เมื่อคืนนี้ผมคิดคาถาได้สดๆเลย วันนี้แน่ ผมจะมาเป่าให้ทุกคนรักทุกคนหลงผม มาดูคอนเสิร์ตเดี่ยวผมกันทุกคน ซื้อบัตรกันทุกคน